สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Germany Variety มาอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ก็จะพูดถึงเรื่องที่ดราม่าเมียฝรั่งที่เขาตอบโต้กันไปตอบโต้กันมาในสื่อโซเชียลนะคะ ก็ในเรื่องที่ว่าเอออยู่เมืองนอกนั้นลำบากนะคะ คนที่เขามาแชร์ประสบการณ์ในความลำบากของเขานะคะเขาก็แชร์ในสิ่งที่เขาพบเขาเจอ เพราะฉะนั้นการแชร์ประสบการณ์นั้นไม่จำเป็นต้องมีเหมือนกันนะคะ ประสบการณ์ใครก็ประสบการณ์ของคนนั้นค่ะ ถ้าเกิดว่าเขาแชร์ประสบการณ์เรื่องการทำงานในเมืองนอกลำบากนะคะ แล้วก็มีเมียฝรั่งจากช่องอื่นๆนะคะ ก็มาตอบโต้ว่าถ้าอยู่เมืองนอกลำบากแล้วทำไมเธอไม่กลับไปอยู่ประเทศไทยเหมือนเดิมทำไมไม่คิดถึงตอนอยู่ประเทศไทยว่าทำไร่ทำนาตัดอ้อยวันละสองร้อย สามร้อยอันนี้อะไรประมาณนี้นะคะ เธอก็กลับไปอยู่เมืองไทยเหมือนเดิมสิ อันนี้เราไม่ได้มาว่าใครนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ไม่ได้เอาคลิปของใครมาวิจารณ์หรือเอามาเปรียบเทียบกับคลิปของเราอะไรประมาณนี้จะไม่ทำอย่างนั้นนะคะ เราก็แค่อยากจะมาพูดว่าการที่เพื่อนๆผู้หญิงนะคะ เมียฝรั่งมาอยู่ต่างประเทศ มาอยู่ในต่างแดนแล้วเขาแชร์ประสบการณ์ของเขานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วประสบการณ์ของแต่ละคนนั้นไม่จำเป็นต้องมีเหมือนกันค่ะ บางคนหลายๆคนผู้หญิงไทยที่อยู่เมืองนอกก็คือทำงาน ที่เขาบอกว่าทำงานมันลำบากมันก็ลำบากจริงๆค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้มีอาชีพหรูหราเหมือนคนที่เขาเป็นเจ้าของประเทศนะคะ เราไม่ได้ทำงานในออฟฟิศเหมือนที่เราเคยอยู่ในเมืองไทย เราไม่ได้มาเป็นพนักงานขายในห้างสรรพสินค้า เหมือนเราอยู่ในเมืองไทยนะคะ แต่ก็มีหลายๆคนที่เขามีงานหรูนะคะ แต่ก็คือส่วนน้อยค่ะ ทุกอาชีพในต่างประเทศนั้นคุณต้องเรียนนะคะ และภาษาในต่างประเทศนั้นนะคะ เป็นภาษาที่ยากมาก อย่างหน่อยพำนักอยู่ในประเทศเยอรมนีก็ต้องเรียนภาษาเยอรมันนะคะ เรียนภาษาดอย การที่เราจะพูดภาษาให้ได้เหมือนเจ้าของภาษานะคะ ทั้งพูดอ่านเขียนนะคะ เพื่อนๆต้องเข้าใจเป๊ะเลยนะ แล้วก็คอมพิวเตอร์เราก็ต้องเก่งด้วย เพราะฉะนั้นสาขาอาชีพต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรก็แล้วแต่ทุกคนก็ต้องเรียนทั้งนั้น เพราะฉะนั้นผู้หญิงไทยที่แต่งงานกับชาวต่างชาติที่อยู่ในต่างบ้านต่างเมือง พวกเราก็เลยหางานทำที่ว่างานไหนที่พาร์ทกับเรา งานไหนที่เราสามารถทำได้ งานไหนที่เราไม่ต้องไปทำ Ausbildung ก็คืองานที่เราไม่ต้องไปเรียนนั่นเองนะคะ ไม่ต้องไปเรียนสายอาชีพ แล้วเราพอพูดภาษาได้ พอสื่อสารได้ พวกเราก็ไปหางานทำนั่นเอง เมียฝรั่งคนนั้น เมียฝรั่งบางคนเขาก็เลยเปรียบเทียบว่ามันเหนื่อยมันลำบาก ก็มันจริงค่ะเหนื่อยลำบากก็จริงแต่ว่าเราได้ค่าแรงเป็นชั่วโมงในต่างแดน แล้วก็ค่าแรงเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศไทยแล้วเราได้เยอะกว่านั่นเอง เราอาจจะทำที่เมืองไทยทั้งวัน ทำเต็มเวลาได้ ห้าร้อย หกร้อย บาท อันนี้สมมุตินะคะ แต่ว่าที่นี่ ห้าร้อย หกร้อย บาทเราได้ต่อชั่วโมงนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเขาแชร์ประสบการณ์ว่าทำงานที่เมืองนอกลำบากหน่อยก็เห็นด้วยว่าลำบากนะคะ เพราะว่าหน่อยเองก็เป็นทำงานเป็นแม่บ้านนะคะ ทำใน Privathaus ก็คือทำตามบ้านนั่นเอง เราไม่ได้ทำสังกัดบริษัทเพราะว่าเพราะว่าเราเลือกที่จะทำตามบ้านเพราะว่าเราต้องการอิสระทางด้านเวลานั่นเองเพราะฉะนั้นชั่วโมงนะคะมันเหนื่อยจริงๆเพราะว่าเราอยู่เมืองไทยเราไม่เคยทำความสะอาดตามบ้านเราไม่เคยเป็นพนักงานทำความสะอาดเราทำแค่ห้องเช่าของเราเองแค่นั้นนะคะเราทำงานในออฟฟิศเราเป็น reception โรงแรมเราทำงานเป็นพนักงานขายนะคะในห้างสรรพสินค้าเราทำงานโรงงานหรูแผนกฝ่ายผลิตนั่นคืองานที่เมืองไทยแต่ในต่างแดนนั้นมันยากค่ะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนมาดูคลิปนี้แล้วบอกว่าอุ้ยฉันก็ทำงานโรงงานนะโรงงานทำเนื้อโรงงานทำเสื้อผ้าอะไรสมัยก่อนคุณอาจจะเข้าได้ง่ายค่ะแต่สมัยนี้ก็คือไม่ง่ายแล้วนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วผู้หญิงไทยที่มาอยู่ในต่างแดนมาแต่งงานกับชายชาวต่างชาตินะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ประเทศไหนคุณก็ต้องเรียนภาษาทั้งนั้นเพราะว่ารัฐบาลเขาบังคับให้เรียนบังคับให้เรียนภาษาเพื่ออะไรเพื่อที่ว่าคุณจะได้ยืนด้วยขาของตัวเองได้เพื่อที่ว่าคุณจะได้ไปหางานทำได้เพื่อที่ว่าถ้าคุณเก่งภาษาแล้วคุณสามารถต่อยอดไปไปเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นได้ไปเรียนสายอาชีพได้นั่นเองนะคะแล้วก็ในกรณีที่คุณจะต้องไปติดต่อหน่วยงานราชการหรือคุณจะต้องดำรงชีพในประเทศนั้นๆคุณก็ต้องใช้ภาษาของเขานั่นเองนะคะคุณอยู่สวีเดนคุณก็ใช้ภาษาสวีดิชคุณอยู่นอร์เวย์คุณก็ใช้ภาษา นอร์ทนะคะแล้วก็คุณอยู่เยอรมันคุณก็ใช้ภาษาเยอรมันคุณอยู่ฝรั่งเศสคุณก็ใช้ภาษาฝรั่งเศสนั่นหมายความว่าคุณก็จะต้องใช้ภาษาในประเทศที่คุณพำนักอาศัยเพื่อที่จะใช้ในการดำรงชีพของคุณคุณไปหาหมอไปติดต่อหน่วยงานราชการเราจะได้ไม่ต้องพึ่งพาสามีมากเกินไปนั่นเองเราไปติดต่อโรงเรียนอนุบาลไปติดต่ออำเภอนะคะเพื่อนๆไปติดต่อไปประชุมโรงเรียนลูกเราก็ต้องใช้ภาษาของประเทศที่เราพำนักอาศัยเพราะฉะนั้นภาษานั้นสำคัญจริงๆถ้าเรามัวแต่พึ่งพาอาศัยสามีนะคะถ้าสามีเราไม่มีเวลาสามีต้องไปทำงานเขาทำทุกอย่างมันก็เยอะเกินไปสำหรับเขานะคะและอีกอย่างหนึ่งการที่เมียฝรั่งไปทำงานมันก็เหนื่อยมันก็ลำบากเพราะว่างานในเมืองนอกนั้นมันลำบากจริงๆเพราะเราไม่สามารถได้งานที่หรูเหมือนเมืองไทยถ้าเกิดยกตัวอย่างนะคะถ้าเพื่อนๆไปเรียนเป็น เป็นเจ้าหน้าที่ดูแลคนชรานะคะเป็นพนักงานดูแลคนชราถ้าเกิดว่าเรียนแบบเต็มที่เลยให้ได้ certificate มาแบบหลักสูตรสามปีอะไรประมาณนี้นะคะถ้าเพื่อนๆจบหลักสูตรสามปีแล้วไปเรียน ไปทำงานนะคะไปทำงานสังกัดบริษัทหรือทำงานใน Pflegeheim ในบ้านพักคนชราอะไรก็แล้วแต่ถ้าทำเต็มเวลานะคะคุณอาจจะดูแลผู้สูงอายุหรือคนป่วยนี่ประมาณวันละสี่สิบคนเลยซึ่งมันเยอะมากที่เมืองไทยเราอาจจะไม่ทำเยอะขนาดนี้นะคะอันนี้ยกตัวอย่างแล้วเงินเดือนเต็มก็อยู่ที่แสนต้นๆเหมือนกัน เจ็ดแปดหมื่นถึงแสนต้นๆนะคะอันนี้หมายถึงที่ดอยช์แลนด์ที่เยอรมนีนะคะบางทีอาจจะได้เยอะกว่านี้แล้วก็มีหลักสูตรระยะสั้นเหมือนกันนะคะการดูแลคนชราก็มีหลักสูตรหกเดือนหลักสูตรหนึ่งปีหนึ่งปีครึ่งก็มีเหมือนกันค่ะแต่ว่าคุณจะได้ประกาศนียบัตรที่ ที่ไม่เหมือนกันแล้วก็อัตราการจ้างรายได้นั้นก็จะไม่เหมือนกันนะคะเพราะว่าถ้าคุณเรียนเต็มเต็มเวลาสามปีอย่างเงี้ยหมายถึงคุณก็จะได้เป็นพนักงานของพนักงาน certificate ได้เป็นไปรษณีย์ได้เป็น ประกาศนียบัตรว่าคุณเป็นผู้ช่วยดูแลคนชราหรือผู้ช่วยดูแลคนป่วยนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วในเมืองนอกมันทำงานเหนื่อยก็จริงแต่ค่าแรงก็ได้คุ้มค่ะสำหรับใครที่มาแชร์ประสบการณ์ว่าเขาอยู่เมืองนอกเขาลำบากก็คือเขาลำบากก็คือลำบากจริงๆสำหรับใครที่สบายไม่ต้องทำงานอาจจะมีแฟนมีเงินรวยเพียงพอแล้วคุณไม่ต้องทำงานหรือว่าแฟนของคุณอาจจะสูงอายุคุณอยู่บ้านเฉยๆเพื่อที่จะดูแลแฟนสูงอายุของคุณหรือแฟนของคุณป่วยคุณอาจจะดูแลแฟนป่วยของคุณหรือคุณ มีลูกเล็กนะคะมีลูกหลายคนหรือมีลูกเล็กคุณก็ต้องดูแลลูกก่อนโอกาสที่จะไปทำงานนั้นอาจจะไม่มีอะไรประมาณนี้นะคะมันก็คือประสบการณ์ใครก็ประสบการณ์ของคุณนั้นสำหรับใครที่สบายก็สบายค่ะสำหรับใครที่ลำบากก็ลำบากแล้วตัวเราเองละตัวหน่อยหน่อยก็ทำงานแค่ Minijob นะคะในภาษาเยอรมันเรียกว่า Minijob ก็คืองานที่ได้เดือนหนึ่งไม่เกินห้าร้อยยี่สิบยูโรค่ะเป็นงานที่ไม่ต้องเสียภาษีนั่นเองแต่หน่อยก็ทำได้เดือนหนึ่งก็สี่ร้อยกว่าบางเดือนก็สามร้อยกว่านะคะเพื่อนๆเพราะว่าหน่อยทำแค่สองบ้านเองนะคะไปทำความสะอาดบ้านแค่สองบ้านแค่นั้นเองเราทำได้แค่นี้เพราะว่าเรายังดูลูกอยู่แล้วก็เราต้องการอิสระทางด้านเวลาหมายถึงว่าอยากหยุดตอนไหนก็หยุดอยากลาตอนไหนก็ลาอยากกลับเมืองไทยตอนไหนก็ได้หมดเลยอยากจะไปพักอยากจะไปพักร้อนทุกปิดเทอมของลูกเวลาลูกมีปิดเทอมเราก็สามารถไปได้แต่ถ้าเราทำนานเป็นเวลาหรือเราทำสังกัดบริษัทซึ่งอิสระทางด้านเวลามันจะไม่มีนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็เอาที่เพื่อนๆสะดวกนะคะ ถ้าเกิดว่ามีใครมาแชร์ประสบการณ์ว่าอยู่เมืองนอกลำบากก็อย่าไปว่าเขานะคะเพื่อนๆงานในเมืองนอกนั้นถ้าเราเปรียบเทียบกับเมืองไทยแล้วในลักษณะงานที่เหมือนกันแต่อยู่เมืองนอกนั้นจะทำเยอะกว่าสมมุติว่าเพื่อนๆทำงานในเมืองนอกเป็น พนักงานแคชเชียร์ในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะเพื่อนๆจะทำเยอะกว่าที่เมืองไทยเมืองไทยคุณจะนั่งประจำแคชเชียร์อย่างเดียวแต่เมืองนอกบางซูเปอร์มาร์เก็ตคุณทั้งเป็นพนักงานเก็บเงินเป็นแคชเชียร์เป็นทั้งพนักงานเรียงสินค้าเป็นทั้งพนักงานกวาดเช็ดถูพื้นคือทำทุกอย่างเลยทำทุกหน้าที่นะคะแล้วก็อย่างถ้าเพื่อนๆทำงานอะไรอีกอะทำงานที่ใกล้เคียงอย่างทำงานเป็น reception โรงแรมอย่างเงี้ยอย่างที่เมืองไทยคุณเป็น reception อย่างเดียวยืนหน้าเคาน์เตอร์คอยเช็คอินเช็คเอาท์คอยรับแขกแต่ที่เมืองนอกคุณไม่ได้เช็คอินเช็คเอาท์อย่างเดียวไปอยู่หน้าเคาน์เตอร์อย่างเดียวแต่คุณไปเสิร์ฟด้วยนะคะทำหน้าที่เสิร์ฟไปช่วยงานในร้านอาหารในล็อบบี้บาร์ไปช่วยงานในครัวด้วยเก็บจานนะคะแล้วก็มีแขกมาในร้านอาหารก็ ไปจดออเดอร์กับแขกแล้วก็เอาอาหารมาส่งแขกแล้วก็เก็บจานด้วยคือทำทุกอย่างเลย อันนี้คือเปรียบเทียบให้ให้ให้ฟัง เพราะฉะนั้นเราถึงบอกว่าคนที่เขามาแชร์ประสบการณ์เขาถึงบอกว่าอยู่เมืองนอกมันลำบากนั่นเองค่ะ แต่ว่าค่าแรงนั้นก็ได้คุ้มนะคะเพื่อนๆ เราทำงานเยอะเราทำงานเหนื่อยพอเราเก็บเงินได้แล้ว เราก็ไปเที่ยวเมืองไทยนะคะ ไปเยี่ยมไปหาครอบครัวนั่นเอง อย่างหน่อยเองนี่อยู่เมืองไทยก็ทำงานอยู่เมืองนอกก็ทำงาน ถามว่าแฟนเลี้ยงดูไหมแฟนก็เลี้ยงดูแต่เราก็อยากทำงานเพื่อที่จะออกไปข้างนอกเพื่อหาประสบการณ์ เพื่อเป็นการฝึกฝนภาษาเพื่อเป็นการมีสังคมไปในตัวด้วยนั่นเองค่ะ และคลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ก็คืองดดราม่าแค่เรามาพูดว่าเออคนที่เขามาแชร์ประสบการณ์การทำงานในเมืองนอกว่ามันลำบากนะคะ คนที่ลำบากก็คือประสบการณ์ของเขาเขาเจอแบบนั้น ส่วนคนที่ไม่ลำบากก็มีค่ะ มันก็แตกต่างกันไปนะคะ ก่อนที่คุณจะคอมเมนต์นะคะ ก็คอมเมนต์ด้วยถ้อยคำสุภาพนะคะ ฟังคลิปหน่อยให้จบตั้งแต่ต้นจนจบเลยแล้วคุณจะรู้ว่าหน่อยไม่ได้ว่าใครนะคะ หน่อยพูดแบบรวมๆพูดแบบเป็นกลางว่าการมาแชร์ประสบการณ์ของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกันนั่นเองค่ะ และคลิปนี้สวัสดีค่ะ